3 เหตุผลที่ควรกินไขมันในช่วงลดน้ำหนัก 1. ไขมันเป็นสารอาหารที่จำเป็น เพราะเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายมีไขมันเป็นส่วนประกอบ ดังนั้นการที่เราไม่กินไขมันเลยนะคะ อาจจะกระทบต่อการทำงานในร่างกายได้ 2. สิ่งที่ทำให้อ้วนไม่ใช่ไขมัน แต่เป็นการที่เรากินเยอะกินไม่คุม ไม่ขยับตัวไม่ออกกำลังกายเลย จนร่างกายนะคะ เกิดพลังงานส่วนเกินสะสมขึ้นมา ซึ่งพลังงานส่วนเกินตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้นำไปใช้ ไม่ได้ไปออกกำลังกายหรือทำอะไรในรูปแบบต่างๆร่างกายจะเอาพลังงานส่วนเกินตรงนี้นะคะ มาสะสมเป็นพลังงานสะสมในร่างกายของเรา หรือที่เรียกว่าไขมันนั่นเอง ดังนั้นการกินไขมันไม่ได้ทำให้เราอ้วนขึ้นเลยนะคะ 3. ถ้าเราไม่กินไขมันจะกระทบกับฮอร์โมนในร่างกาย เนื่องจากไขมันนะคะ เป็นสารตั้งต้นที่สำคัญในการผลิตฮอร์โมน ยกตัวอย่างเช่นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ หรือที่เรียกกันว่าฮอร์โมนสร้างกล้ามเนื้อ เป็นฮอร์โมนที่มีความสำคัญกับการสร้างกล้ามเนื้อของเรา ซึ่งถ้าเรานะคะกินไขมันน้อยเนี่ยมันอาจจะกระทบกับจุดนี้ได้ เราคิดดูนะคะ กล้ามเนื้อนะคะ มันมีความสำคัญกับเรายังไง เรารู้กันอยู่แล้วเนาะ และอีกอย่างหนึ่งการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อเยอะ ร่างกายจะยิ่งเผาผลาญไขมันได้ดีด้วยค่ะ หรือสังเกตง่ายๆนะคะ ผู้หญิงคนไหนนะคะ ที่มีการตัดการกินไขมันหรืองดการกินไขมันหรือกินไขมันที่น้อยจนเกินไป ลองสังเกตตัวเองดูว่าประจำเดือนมาปกติไหม เพราะบางคนนะคะ พอกินไขมันน้อยลงหรือไม่กินเลย ประจำเดือนหาย ประจำเดือนขาด ประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ ดังนั้นกินไขมันกันต่อไปนะคะ เพราะไขมันไม่ใช่ตัวร้าย ไขมันไม่ได้ทำให้เราอ้วนขึ้น เราไม่ได้อ้วนขึ้นจากไขมัน เราต้องแยกก่อนนะคะว่าไขมันที่อยู่ในอาหาร กับไขมันที่สะสมในร่างกาย คนละตัวกันจำไว้นะ เรามีไขมันในร่างกายมากขึ้น ไม่ได้เกิดจากการที่เรากินไขมัน แต่เกิดจากการที่เรากินอาหารเยอะเกินไปจนเกิดพลังงานส่วนเกินขึ้นมาค่ะ